มันสามารถที่จะโชว์รูปแบบของคนเข้าร่วมสัมมนาได้แบบ 360 องศาครับ เราจะมี Giant Wheel ขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อให้คนได้ร่วมลุ้นรางวัล
คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ผมกับคุณพลประมาทไปหรือเปล่า ไม่ใส่หน้ากากกันเลยอ่ะ แล้วก็นั่งอยู่ข้างกันด้วยอ่ะ คุณผู้ชมครับ ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะฮะ วันนี้เจอกันบรรยากาศแปลกตาหน่อย ก่อนที่ผมจะบอกว่าผมอยู่ที่ไหนทำไมผมมี virtual ห่อกายผมไว้แบบนี้ ผมต้องเล่าก่อนว่าองค์กร Show No Limit ผู้ผลิตแบไต๋นี่นะครับ ได้ตัดสินใจ work from home หรือทำงานที่บ้านกันมาตั้งแต่ต้นทางโควิด เอาเป็นว่าณขณะนี้จะ 2 ปีแล้วนะครับ ที่ทีมงานไม่ต้องเจอกันเลย แต่หลายคนที่อาจจะอยู่ในพื้นที่จำกัดไม่ชอบ ไม่ได้เจอเพื่อนร่วมงาน ล่าสุดนะครับ ผมไปเจอกิจกรรมออนไลน์เป็น virtual seminar แล้วก็เป็น team building ในตัวด้วย ชื่อว่า Boost Up ก็เลยได้เอามาใช้กับพนักงานในองค์กรนะครับ จัดกิจกรรม town hall กันแบบสนุกสนานที่สุดน่ะตั้งแต่เคยทำออนไลน์กันมาเลย ไม่ได้เป็นแค่ช่องช่องช่องแบบซูม แต่ว่าเข้าไปอยู่ในกราฟิกอลังการ virtual แบบนี้แหละที่ผมอยู่ตรงนี้ ผู้ที่มาทำกิจกรรมนี้ให้ฮะเป็นเพื่อนร่วมวงการอีเวนต์ซึ่งอยู่ในแวดวงนี้มาอย่างยาวนานนะครับ ชื่อว่าคุณจตุพลสิทธิชัย เรียกคุณพลก็ได้ เป็น CEO และผู้ก่อตั้งบริษัท Pixel One Event Agency ชื่อดัง วันนี้มาอยู่ข้างๆผมแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพล ดีใจจังเลย โอ้โห ขอบคุณมากวันก่อนไปทำให้ที่บริษัทผมนี่พนักงานชื่นชอบคึกคักสนุกสนาน ชื่อนี้เลยนะ Boost Up นี่ตามป้ายนี่เลยนะ ไม่ผิดเลย
ใช่เลยครับ Boost Up เลย แล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้ไปโชว์ No Limit นะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นนะกับองค์กรที่ทันสมัย แล้วผมคิดว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยเนี้ยก็เหมาะกันมากๆครับผม
ขอบคุณมากๆที่นึกถึงนะครับ ทีนี้ต้องบอกว่าคุณพลเนี่ยอยู่ในแวดวงของอีเวนต์จัดงาน แน่นอนแหละพอมีโควิดมันเป็นศูนย์เลยมันจัดไม่ได้เลย ทีนี้คิดนานไหมกว่าจะปรับตัวเป็น virtual event แบบที่เห็นอยู่ณขณะนี้ครับ
จริงๆ เราเจอโควิดเนี่ยต้องเรียกว่าเรางงไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วเราก็สับสนเลยว่าเราจะต้องเคลื่อนที่ไปตรงไหน แล้วก็นั่งมองลูกน้องในองค์กร นั่งมองทรัพยากรที่เรามีอยู่ ก็เลยคิดว่าเรายังสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์ เพราะเราเชี่ยวชาญด้านการออกแบบประสบการณ์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็ยกอีเวนต์นี่แหละ ยกประสบการณ์นี่แหละ ให้มันเกิดขึ้นในโลกของ Virtual ให้ได้ ก็เลยกลายเป็นที่มาครับของ Future One ครับผม
นี่แหละ เดี๋ยววันนี้อยากถามกันแต่ว่าก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมหลายท่านที่ชมเราอยู่ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวจับหน้าผมหน่อย คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะผมกับคุณพลประมาทไปหรือเปล่า ไม่ใส่หน้ากากกันเลยอ่ะแล้วก็นั่งอยู่ข้างกันด้วยอ่ะ เฉลยเลยดีกว่าณขณะนี้ผมก็อยู่ในห้อง green screen ของผม คุณพลก็อยู่ในห้อง green screen ของคุณพลนะครับไม่มีใครใกล้ชิดสัมผัสกันเลยทีเดียว แม้บรรยากาศการพูดคุยนี่เหมือนกับละอองฝอยจะกระเด็นไปได้ไหนไหนจับมือหน่อยจับมือหน่อย <laughs> อยู่กันคนละที่
เรามีสตูดิโอทั้งหมด 3 สตูดิโอนะครับ ซึ่งเป็น Compact Studio เลยครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะ ประมาณ 30 ตารางเมตร แล้วก็มีอุปกรณ์ที่สามารถไป set up ที่ออฟฟิศลูกค้าที่บ้านลูกค้า พูดง่ายๆคือไม่ต้องมาเลยก็ได้ครับ เราก็สามารถที่จะ immerse ภาพเนี่ยให้มาอยู่ในบรรยากาศเดียวกันได้ เพื่อตอบโจทย์ new normal แล้วก็ next normal ด้วยนะฮะ
จริงๆ ในแวดวง Organizer เนี่ยที่เรารู้จักก็หลายรายนะเขาพยายาม turn เอาสตูดิโอเดิมเนี่ยที่จัดงานอีเวนต์เนี่ยเอามาทำเป็น virtual event ทีนี้ฝั่งของ Pixel One ก็เป็นเจ้าใหญ่เจ้าเนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นๆ ที่เขาทำ virtual event ยังไงบ้าง
จริงๆ ตัวผมเนี่ยในบทบาทหนึ่งเนี่ยผมทำ training นะครับ ซึ่งทำมา 10 ปีแล้ว วันนี้เราก็ทำตัว virtual event แล้วก็สร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเป็น Boost Up นี่แหละครับ Boost Up นะครับ Virtual Team Building เนี่ยเรามีทั้งหมด 4 ธีม โดยธีมที่1เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Lucky Draw ครับ เน้นการชิงโชค มอบรางวัล เพราะฉะนั้นเราจะมี Giant Wheel ขนาดใหญ่เนี่ยเพื่อให้คนได้ร่วมลุ้นรางวัล นี่คือธีมที่ 1 ที่เป็นลักษณะของ Lucky Draw ที่เป็นเหมือนกึ่งเกมโชว์ธีมที่ 2 ครับ เป็นธีมแฟนตาซี เพราะฉะนั้นธีมนี้จะเน้นเรื่องของการนำความเป็นแฟนตาซีเมืองแห่งอนาคต หรือธีมที่มาจากภาพยนตร์ต่างๆ เราก็สามารถที่จะออกแบบบรรยากาศของความเป็นแฟนตาซีเนี่ยให้กับลูกค้าได้ธีมที่ 3 ครับ เป็นธีมของโอลิมปิก เป็นธีมของความเป็น stadium เป็นธีมของการแข่งขัน ความเป็นทีม กีฬา sport spirit ต่างๆ ก็จะอยู่ในธีมของโอลิมปิก แล้วก็ธีมสุดท้ายครับ เป็นธีมเที่ยวทิพย์ครับ ซึ่งเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ ทั่วโลกได้เลย ต่อมา Boost Up ที่ 2 ครับ Boost Up ที่2เนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของ Virtual Leadership Building ครับ ซึ่งจุดนี้จะเป็นสิ่งที่เราเริ่มยกระดับเรื่องของการ training เพื่อที่จะเอามาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ Pain Point ปัญหาที่เกิดขึ้นในองค์กร เราเรียกระบบนี้ว่า Entertraining ครับ ซึ่งในระบบนี้ทำอะไรได้บ้างหนึ่งเลยก็คือมันสามารถที่จะโชว์รูปแบบของคนเข้าร่วมสัมมนาได้แบบ 360 องศาครับ ที่ระบบกล้องของเราจะสามารถ tracking คนที่เข้าเรียนเข้าสัมมนา ในแบบที่ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่มุมไหน คุณจะเป็น front row ที่กล้องเราจะจับทุกคน ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีก็คือคนจะรู้สึกเลยว่าเขากำลังถูกมอง เขากำลังถูกถามและมีส่วนร่วมกันแบบ face to face ครับ ระบบที่ 2 เลยก็คือว่าเรายังสามารถออกแบบในการทำกิจกรรมที่เป็น real time workshop ก็คือสามารถขึ้นพร้อมกันทั้ง 2 จอ แล้วคนที่อยู่ในร่วมของสัมมนาต่างๆ ก็สามารถทำเวิร์กช็อปเนี่ยร่วมกันได้
ฉะนั้นในมุมมองนี้ Pixel One ก็สามารถทำสิ่งนี้ได้ในชื่อของ Future One ใช่ไหมที่ทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ชื่อ Future One เลย เอาคำว่าอนาคตนะใส่ไปในชื่อบริษัทเลย เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกไม่มีอนาคตจริงๆนะครับ ก็เลยตั้งให้เป็นมงคลว่า Future One นี่แหละ จะเป็นตัวนำทางนำอนาคตให้องค์กรเรา
เนี่ยที่วันนี้เราอยู่ในฉากคำว่า Boost Up อันนี้คือชื่อกิจกรรม Refresh Recharge Reconnect คุณผู้ชมอยากจะบอกว่าดึงศักยภาพมาก ๆ เลยนะ สามารถจะทำให้พนักงานที่พูดน้อยไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นเนี่ยสามารถจะรู้ศักยภาพทั้งร้อยของตัวเอง ว่าทำอะไรได้อีกบ้าง อันนี้เป็นหลักสูตรยังไงคิดค้นมาได้ยังไงครับคุณพลครับ
จริงๆ เกิดจากลูกน้องในองค์กรนะเรียกร้องว่าอยากให้บอสนะทำ team building หน่อย ปกติเคยไปเที่ยวทะเลเคยไปทำกิจกรรม เราก็เลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวลองเอา virtual technology เนี่ยผสมกับคอนเทนต์ของด้าน training ก็คือดึง 100 ศักยภาพเนี่ยมาให้คนเนี่ยเล่นผ่านเป็นเกม ก็เลยกลายเป็นที่มาของการทำ team building ซึ่งเป็น team building ที่ชื่อว่า Boost Up
โอ้ผมชอบมากสนุกมาก โดยเฉพาะเรื่องการ break out session คุณผู้ชมทราบนะฟังก์ชันหนึ่งใน Zoom เนี่ยมันสามารถแยกย่อยห้องได้ เหมือนเราจัดสัมมนาห้องใหญ่อยู่ ใครอยากฟังเนื้อหาย่อยเขาเรียกว่า break out session ปุ่มเนี้ยผมชมเลย คุณพลและทีมงาน Future One เนี่ยแยบยลมาก สามารถเอา break out session เนี่ยไป random ห้องละคู่ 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 เพื่อที่จะเล่าประสบการณ์จากโจทย์ที่ Team Building เนี่ยกำลังดำเนินกันอยู่ ทีนี้ถามคุณพลอีก วันนี้เราคุยกันลึกนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็สาย production ทั้งคู่นะ ถ้าจะถามถึงข้อจำกัดหรือใช้คำว่าเป็นจุดที่อยากจะพัฒนาเพิ่ม
สิ่งที่เป็นข้อจำกัดตอนนี้ครับคือแพลตฟอร์มนะเพราะต้องยอมรับว่าเราพัฒนามาจากแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือตัว Zoom ซึ่งถือว่าใช้ศักยภาพจาก Zoom เนี่ย 100% เลย แต่ต้องยอมรับว่าทุกองค์กรไม่ได้ใช้ Zoom นะครับบางคนใช้ Microsoft Teams ใช้ Google Meet ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยยังมีข้อจำกัดอยู่ อันนี้เป็นอีกข้อจำกัดหนึ่งที่ผมต้องบอกว่า ถ้าในแง่ของเทคโนโลยีเนี่ยทุกคนรู้ว่ามันอัดได้1,000 2,000 คนเนี่ยได้เลย แต่ประเด็นคือเราไม่ได้เน้นแค่ quantity ครับ เราเน้น quality ของ experience ของประสบการณ์ เพราะนั้นคำแนะนำผมเลยอย่าเกิน 300 คน 300 คนเนี่ยหน้าต่างมันจะไซส์ใหญ่พอที่คุณจะเห็นสีตาเห็นอารมณ์ความรู้สึก แต่ถ้าไปอัดเยอะๆเนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนเม็ดทรายเล็กเกินไป เพราะนั้นก็จะไม่ได้ประสบการณ์อยู่ดี เพราะนั้นผมแนะนำครับไม่เกิน 300 คนครับผม
เห็นด้วยเลยนะครับ ในอนาคต มีเป้าหมายยังไงบ้าง ตอนนี้เริ่มเปิดเมือง แล้วก็หลายองค์กรก็เริ่มเรียกพนักงานกลับ แต่ผมก็ไม่เชื่อว่าจะเรียกกลับกัน 100% นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องภาคสมัครใจด้วย ฉะนั้นมันอาจจะมีเขาเรียกว่าเป็น next normal แบบ hybrid มอง next step ของ Future One ไว้ยังไง
ทุกคนอาจจะมองว่ามันคือทดแทนวิกฤต แต่วันนี้สิ่งที่เราพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะส่งมอบประสบการณ์ได้เหมือนกับอีเวนต์จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทดแทนได้นั่นหมายความว่าการที่คุณมีประสบการณ์แบบจริงทำให้คุณประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ประหยัดเรื่องสถานที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมุมไหนของประเทศนี้หรือของโลกใบนี้ ก็สามารถเชื่อมโยงกันได้รับประสบการณ์ ซึ่งนี่เป็นอนาคตที่แท้จริงครับพี่หนุ่ย
ใช่เลยใช่เลย แล้วก็ประสบการณ์นี้ยอดเยี่ยมนะครับ วันนี้ยืนยันด้วยทีมงาน Show No Limit ผู้ผลิตแบไต๋ 72 ชีวิต และนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมวันนี้เราบุกมาขอมาเจอหน่อย มาเห็นของหน่อย แล้วก็ถ่ายคลิปด้วย เพราะว่าเรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมโดยเฉพาะกลุ่มองค์กร เอาละวันนี้ข้อสังเกตก็รู้แล้วที่มาที่ไปก็รู้หมดแล้ว ฉะนั้นขอเรื่องสุดท้ายแบไต๋พูดเสมอ รีวิวที่ดีต้องมีราคาคุณพลครับเคยดูแบไต๋ใช่ไหมฮะ เราต้องบอกราคานะ ท้ายรีวิวเนี่ย เราไม่เคยพูดผ่านและให้ไปเช็คราคากันเองนะ
ถ้าคุณสนใจในแง่ของ Boost Up ที่ทำ training เราคิดเป็นค่าหัวเลยครับ หัวหนึ่งไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่องค์กรสามารถคำนวณได้เลยนะครับ ถ้ามี 100 คนนะก็จะตกหัวอยู่ที่ 900 บาท ถ้าไป 200 คนก็จะเหลือที่ 750 บาท หรือถ้าไปถึง 300 คนเนี่ยค่าหัวเนี่ยก็จะลงถึง 500 บาท เพราะฉะนั้นนี่อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราออกแบบมาเพื่อทดแทนในการพาไปเที่ยวพาไปทริป แต่สามารถที่จะได้ประสบการณ์เสมือนจริง และราคาในแบบที่เข้าถึงได้ง่ายครับพี่หนุ่ย
เห็นด้วยเลยนะครับ ก็ติดต่อ Pixel One Event Agency ได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้คุณผู้ชมดูแล้วก็ใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์พามานะครับ เพจเนี่ยตั้งชื่อว่า Future One ส่วนบริการเนี่ยชื่อว่า Boost Up ก็เป็นหนึ่งในอีกหลาย ๆ Virtual Event ที่บริษัทนี้ก็สามารถสร้างสรรค์ได้นะครับ ขอบคุณ CEO แล้วก็ผู้ก่อตั้งบริษัท Pixel One Event Agency อย่างมากเลยนะครับ คุณพลจตุพลสิทธิชัย ขอบคุณอย่างสูงเลยคัรับ
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณมากนะครับนี่
จับมือหน่อยครับจับมือหน่อยครับคุณหนุ่ยขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณมากครับจับมือครับจับมือครับจับมือครับวู้อู้คนละทิศคนละทิศเดี๋ยวจับไงดีจับไงดีแปะมือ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 อีกที